ไหม สายไหม ไอ้บุญธรรมมาเร็วไหม
ไอ้บุญธรรม ไอ้เป็นอย่างขึ้นในชุดหน้ามันเกิดได้อย่างขึ้นไอ้
ไหม ตั้งแต่เจ้าทีมไอายไป ไอายก็เฮ็ดใจมาโดน จนตอนนี้ ไอายตัดสินใจว่าสิบวช
บัว
ไอายหูข่าว ว่าไหมกลับมาบ้าน ไอายเลยอยากมาขออโหสิกรรมน้ำเจ้า เจ้าสิว่าจังไดละไหม
ไอ้ตัดสินใจดีแล้วแม่นบอก ถ้าไอ้คิดดีแล้ว ไม่ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
บอครับ
แต่ไม่อยากให้อายหวยว่า เพราะว่าชาตินี้เป็นชาติใด ไม่ก็สิหักอายแต่เพียงผู้เดียว
มึงหยุดเลยนะบุญธรรม
นะ
ป้าโทษ กูคิดว่ามึงตายจากโลกนี้ไปแล้ว มึงจะมาวุ่นวายอยู่กับสัตยะ
ตอนนี้บุญธรรมกำลังสิบวช บุญธรรมก็อยากมาล่าสายไหมซื่อๆพอกำนันน่ะ เลิกมองบุญธรรมในทางที่บ่ดีได้แล้วครับ
บักบุญธรรม น้ำหนาคือมัน สิบวช เลย
บักนี่มันเคยไปกับพ่อกับนั่น
ฝนมาตกครับ
เสียครับ บักอันนี้นะ ที่มันเป็นตัวตนเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่แม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ความวุ่นวายทุกอย่างเกิดจากมันคนเดียว
แม่แม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวด้วยนะครับ
เบิ่งที่หลัง ขนาดมันสิบวชอยู่แล้วเนี่ย
แล้วแม่แม่จะให้กำลังใจออนไลน์ค่ากับข้าวค่ากาแฟตอนเช้าด้วยนะครับตอนนี้
มันยังมาเลิกมาแล้วสายจัดการเลยเสีย
ฟังก่อนครับพ่อกำนัน
ปักหมุดไว้ข้างล่างนะคร
หยุดเดี๋ยวนี้นะมึงั
บ
เล่น
บักหน้ามันนอก มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยไป
เสีย ไอ้บุญธรรมเขามาดี
เอา
เขาแค่มาขออโหสิกรรมก็แค่นั้นเอง
ไอ้ไปเข้าขังเลยกระได
แม่แม่ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ฝากแม่แม่กดติดตามให้หน่อยนะครับ
พวกอำนาจบาดใหญ่ พวกคนรวย ลงมาเจ้าของมีเงิน
เอา
พวกมึง คิดสิโค้งไปแหงไปกันได้ทีนะ
ปากไปเลยนะมึง
คือปากดีเลยฮะ
เห็นยังไม่ได้มือกูนี่ยิงมึงตอนนี้ก็ได้เด้อ
ตัวมันขามันได้
นี่นะ
เสียมันต้องมาแล้วมันไหลมันขามันเลยยิงมันขามัน
อีไป
เป็นไรบ้าง เพราะกำหนามึงบอก กูเตือนไรเธอมาฟัง มามาหาบอกตายไป ตายลงแล้วกับพ่อทั้งลูก
ไปแล้วพี่น้อง
สายใจมึงเลยบุญทำ
พ่อ
สายใจเจ้าเห็นบ่ลูกว่าไงพ่อข่าวบอกบุญธรรมแต่เจ้าเห็นบ่ลูก
ตั้งสติดีๆได้พอ คนที่ถือปืนน่ะ มันมันเป็นไอ้บุญธรรมได้พอเลยใส่ไหมได้พอถือยิงได้พอ เลยถือยิงได้พอ
เจ้าจะมาบอก
ว่า ยังไม่เหลือยิ่งกับว่า
ไม่
ไปเมืองนอนกับว่า ไม่
บ่จริง สายไหม สายไหมลูก สายไหม
พ่อจ๋า ไหม คงบ่ไหว
บอกได้ลูก
ไหม
ยินดีครับตอนนี้ฝากแม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวด้วยนะครับ
ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าพ่อ
หรือว่าแม่แม่ให้กำลังใจออนไลน์ภาพภาพกาแฟตอนเช้าด้วยนะครับที่ปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับ
สายไหมจะบอกแบบนั้นที่ละลูก
ไอ้บุญธรรม
อายุดีแล้วไหม
แม่แม่ที่เข้ามาใหม่ที่นี่ฝากแม่กดติดตามให้หน่อยนะคร
ไหม หักัอาย
บ
หักอาย ผู้เดียว
ไป ไป
บอกได้ลูกตายไหม
ไป ไป
ตายไหมลูก ตายไหม ตายไหมลูก
อย่าที่ไม่ไปแบบนี้ไหม
จากพ่อไปแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้ ตายไหม เสียดายดี เสียดายเอ้ย
ไอ้สิอยู่จังได้ไหม
ป้องที่อันไทยว่า เสียดายที่ใบ ลาน ไว้พักเย็นบัดยาม
ขอบคุณครับขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับ
ลูกไทยนอนเทียม เลยเบิดทางที่เที่ยว ไป แสนอะไรแทบสิบา ชีวา คอยสิบ่ยัง นับตั้งแต่มือนี้ ลูกได้ห่างวางฝ่า สั่งมารู้ตนตา ลูกลุ่นนอบุญเลี้ยง สายไหม เอ้ ตายย้อนเจ็บตายย้อนไข้ ตายไป ก็ไทย เด้ อันนี้แม่ ตายย้อนมือพ่อเจ้า มันมาเอา อยู่วางใจ ลูกพ่อ สายไหมลูก พ่อขอโทษ พ่อขอโทษที่บังคับจิตใจของเจ้า พ่อไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะลูก สายไหม
ตายแล้วพ่อ
กลับขึ้นมาหาพ่อก่อนลูก มันคือเป็นแบบนี้ สายไหม
ตายแล้วพ่อ
สายไหมลูก สายไหม สายไหม
พ่อ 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 สายใจ
พ่อ
พ่อ มันตื่นแม่พ่อ เป็นไง ไง พ่อบอกเป็นยังครับ
พ่อ
พ่อ พ่อไอ้ไหมเมื่อเมื่อเอาพ่อ พ่อ
พ่อหัวสิละไอ้
ในที่สุด มือที่กูล่อค่อยกับมาหอดเลย กูขาพ่อมึงตายแล้ว <laughs> มาหอดมือนี้ กูฆ่าลูกมึงตาย ตายแล้วกันทั้งพ่อทั้งลูกมึงสมน้ำหน้ามึงมาคุณทำมา
พ่อพ่อพ่อ
พ่อ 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 คนที่ตายนั่นมันมาเป็นไอ้บุญธรรมเนี่ยพ่อ ไอ้สายไหมเนี่ยพ่อตายเอ้ยตายเนี่ยพ่อพ่อสะใจอย่างเดียวนี่พ่อ เอ้ยตายเนี่ยพ่อ
สายไหมตาย
บ่มีสายใจ
บ่ สายไหม ไผ่ ไผ่ให้ลูกคุณ ไผ่ขาลูก มึงที่ขาลูกคุณ
ไม่ เจ็บไม่ดีครับบัว
มึงเป็นไผ่
ลูกบัว
ไอ้เทพด้วยนี่พ่อไอ้เทพ
กูจื้อกูบ่ได้
หรือมึง มึงที่ขาลูกกูน่ะ
พ่อสายใจได้ดิสายใจลูกพ่อนะดิ
ตั้งสติก่อนบัว
ไผ่ ไผ่ขาลูกกู
บัว
บอก กูไม่ได้เฮ็ด กูไม่ได้ขา กูไม่ได้เฮ็ด
บัว